ผมเชื่อว่าทุกคนอยากที่จะรู้ว่าทำไม Minecraft PE หรือ Minecraft บนสมาร์ทโฟน ถึงใช้ Shader ไม่ได้ บางคนก็บ่นว่าตั้งแต่ตัวเกมมันอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันนี้ มันทำให้เครื่อง lag กระตุกหน่วง หรือเด้งออกเกมในบางครั้ง ก่อนที่ทุกคนจะไปรู้เรื่องราว ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Shader เล็กๆน้อยๆก่อนว่ามันคืออะไร Shader นั้นคือเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้ประสบการณ์ในการเล่น Minecraft ให้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ซึ่งความสามารถของ Shader นั้นทำให้มีเงาของสิ่งต่างๆภายในเกมได้ทั้งหมดเลย อย่างเช่นเงาดวงอาทิตย์บนผืนน้ำ เงาต้นไม้ เงาผู้เล่น เงาบล็อกต่างๆ เป็นต้นมันก็จะทำให้ดูแบบสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเอง และยังมีความสามารถที่จะทำให้เปลี่ยนเฉดสีภายในเกมเนี่ยให้มันดูเหมาะสมกลมกลืนดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วย และสามารถปรับสภาพแวดล้อมต่างๆภายในเกม เช่นตอนฝนตกอะไรแบบนี้ มันก็จะดูแบบสมจริงงดงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ Shader แบบคร่าวๆเนาะ ไม่ลงลึกอะไรเยอะนะครับผม เอาละพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะมาเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่าเนาะ สาเหตุที่เราเล่น Minecraft PE หรือ Minecraft บนสมาร์ทโฟนเนี่ย ในตั้งแต่เวอร์ชั่น 1.18.30 ขึ้นไปเนี่ย ที่มันไม่สามารถใช้ Shader ได้เนี่ย เพราะตัวเกมเนี่ยเขาได้เปลี่ยน Engine การ render ภายในเกมใหม่หมดเลย พอทุกคนใช้ในเวอร์ชันนี้หรือมากกว่านี้ ก็เลยทำให้ Shader หรือการแสดงผลภาพสวยต่างๆเนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปนั่นเอง และชื่อของ Engine การ render นี้มีชื่อว่า Render Dragon ตรงนี้ผมจะขออธิบายว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร โดย Render Dragon คือเป็น Engine การ render ที่ใช้ใน Minecraft Bedrock Edition ก็คือ Minecraft บน Windows 10 แล้วก็บนสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ของเรานั่นเอง เขาจะทำงานบน DirectX และ OpenGL ES ซึ่ง 2 ตัวนี้มันก็จะ support ได้หลากหลายมากๆเลย คล้ายๆตัวเกม Minecraft บนคอมเลยที่เป็นแบบ Java นั่นเอง แล้วถามว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้างใช่ไหม โดยจุดเด่นของมันเนี่ยจะมีเทคนิคในการจัดแสงใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดภาพให้ดูสวยขึ้น และยังเพิ่มการสนับสนุนการรองรับคุณสมบัติกราฟิกที่หลากหลาย แต่ มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของอุปกรณ์ของทุกคนด้วย อย่างเช่นถ้าใช้ในคอมภาพมันก็จะสวยอย่างมากเลย แต่ถ้าใช้ในโทรศัพท์เนี่ยภาพมันก็อาจจะสู้ในคอมไม่ได้นั่นเอง และในตอนนี้ก็มีแค่ตัวเกมบนคอมเท่านั้นที่ใช้การ์ดจอ RTX หรือ AMD Radeon RX 6000 Series มันถึงจะใช้งาน Shader ได้เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวบางคนจะสงสัยอีกว่า เอ๊ะ ทำไมเพิ่งเอา Render Dragon อะไรเนี่ยมาใช้ในตอนนี้ล่ะ มันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถใช้ Shader ได้เลย มันเสียดายมากๆ ผมก็จะบอกให้เลยว่า Render Dragon นี้มันมีมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกๆแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังละกันนะ ซึ่งเวอร์ชั่นแรกในจุดเริ่มต้น เขาได้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 20 เดือนมิถุนายน ปี 2019 แล้วเขาก็เอา Render Dragon เนี้ยไปใช้ในตัวเกม Minecraft Earth ซึ่งถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ย Minecraft Earth คืออะไรวะ ก็สามารถไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม ซึ่งเขาใช้ Render Dragon เนี่ยมีเลขเวอร์ชันด้วยนะ เวอร์ชัน 0.0.2 นั่นเอง อันนี้คือเวอร์ชันตั้งต้นเลย และได้รับการเผยแพร่โดย Helen Sibili ถ้าผมอ่านชื่อเขาผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วย เขาได้เอาไปเผยแพร่บน Twitter และก็เป็นคนแรกด้วยที่ได้รับการดูแลสื่อออนไลน์ต่างๆ ของตัวเกม Minecraft นั่นเอง และในต่อมาตัวเกม Minecraft PE หรือ Minecraft บนสมาร์ทโฟนเวอร์ชัน 1.13.0 และตัวเกมเบต้าเวอร์ชัน 1.13.0.13 Xbox One เนี่ยได้ใช้ Render Dragon เป็นครั้งแรกเลย อันนี้ผมต้องเท้าความเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่า Minecraft เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ เห็นไหมฮะว่า Minecraft เนี่ยเขามีการสร้างในหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยอ่ะ อย่างเช่นที่เรารู้กันก็คือใน Android ใน iOS ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็มีคนใช้เยอะมากๆ รองลงมาก็เป็นพวก Xbox One อะไรแบบนี้หรือใน Windows คือมันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆนะสำหรับ Minecraft Bedrock นะครับผม มันไม่ใช่มีแค่ของ Android กับ iOS เท่านั้นนะ อันนี้บอกสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะ ซึ่งที่เขาทดสอบ Engine Render Dragon เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปภาพให้ละกันเนาะ ก็จะเป็นตามนี้เลย เห็นไหมฮะ ว่ามันมีเวอร์ชั่นตัวเกมเต็ม และก็ตัวเกมเบต้าด้วย ฝั่งนี้จะเป็นเวอร์ชั่นตัวเกมเต็ม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นตัวเกมเบต้านั่นเอง ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวผมจะแปลแบบคร่าวๆแล้วกัน ซึ่งเขาได้มีการเปิดใช้งานในเวอร์ชั่นต่างๆ แล้วก็ปิดการใช้งานลง แล้วก็เปิดการใช้งานใหม่ แล้วก็ปิดการใช้งาน คือแบบทดสอบในหลายๆ ครั้งกับหลายๆ แพลตฟอร์มนั่นเอง ทดสอบใน Windows เสร็จแล้วก็ไปทดสอบใน Android ต่ออะไรแบบนี้นั่นเอง จนมาถึงปัจจุบันที่เขาได้ปล่อย Render Dragon ใช้อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือเวอร์ชั่นตัวเกม 1.18.30 ขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวเกม Minecraft PE เนี่ยหรือ Minecraft บนสมาร์ทโฟนเนี่ยเขามี Render Dragon มานานมากๆแล้วนั่นเอง แล้วที่เขาเปิดการใช้งานปิดการใช้งานเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรว่าเฮ้ยมันมี Render Dragon มาแล้วเหรออะไรแบบนี้นั่นเอง คือเขาเปิดปิดเปิดปิดจนแบบว่าคนเล่นไม่รู้สึกอะไรเลยอะ่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยน engine ใหม่เนี่ยมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ เพราะว่าเขาเปิดแล้วก็ปิดไง แต่ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดแบบ 100% แล้วไง มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอย่างมากนั่นเอง ดังนั้นทุกคนที่ใช้ตัวเกม Minecraft PE หรือ Minecraft บนสมาร์ทโฟนเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน 1.18.30 ขึ้นไปเนี่ยถ้าทุกคนจะใช้ shader เนี่ยหรือภาพสวยอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนไม่สามารถที่จะใช้ได้ถาวร นอกจากว่าคุณจะเอาการ์ดจอมาเสียบกับโทรศัพท์แบบนั้นอ่ะมันอาจจะใช้ได้นะ อันนี้ผมล้อเล่นนะ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย พวกเราทุกคนที่เล่น Minecraft PE บนสมาร์ทโฟนอยู่เนี่ย อาจจะได้ใช้ shader ของตัวเกมโดยตรงก็ได้ โดยตรงในที่นี้ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องไปโหลดอะไรในเน็ตเลยอะแล้วก็ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเติม แบบว่าโหลดเกมมาปุ๊บ ก็สามารถใช้ภาพสวยได้เลย อะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบมีปุ่มเปิดปิดภาพสวยอะไรแบบนี้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ เขาอาจจะทำก็ได้นะครับผม และที่ตัวเกมเขาเอา Render Dragon มาใช้เนี่ย เพราะมาจาก NVIDIA ได้คอยหนุนหลังมาเรื่อยๆ จนได้ภาพกราฟิกในเกมสวยๆ แบบนั้นนั่นเอง ขอย้ำอีกทีว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเอา Render Dragon เนี่ยมาใช้ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า